โย
ขออัญเชิญเท วา สิบหกชั้นฟ้า จงลงมา เป็นเกณฑ์เป็น ปฐม คันว่าได้เลิกดี เป็นมงคล อุดมเลิกในพิธี เปิดงานเทศกาลไหว้พระนอน ประจำปี วัดธรรมจักรเสนาราม ในวันนี้ บัดนี้ ท่าน
โอม นะโมนมัสสิตวาธิปติงข้าแต่ประสีติปิตสิทธิสุนทรรัตนังทิคุณดุลยเทพมหิทธิมเหสวราธิบดีศรีบรมปรเมศสุรศัพท์วรสดิตดำรงศักดิ์และอัครวชิรหัสวัชรินทร์เป็นสุทัศน์ทิพยเทเวศและอมรนิเวศสุราลักษ์สัปดาห์พิธีเลิกในภูมิโลกนี้ ขอการกระทำพิธีในวันนี้ จงเป็นไปเพื่อความเป็นมงคลขอการกระทำพิธีกรรมในวันนี้บูชายาคพิธีตามคติประเพณีปปิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพปินิหารศัพท์อำนาจธรรมสุจริตแห่งมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิกิจพิธีโดยอิสรานุภาพด้วยเถิด ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้เรืองฤทธิ์สถิตทิยสถานผู้อมรขันธ์สัพพานันจักรวาลภูมิภพไกรวันสัพพกรละมอบฝั่งลุกคลัดดาวรีสิงขอนชนะสลากาศผลหาสถานพิมานมาศอมรทิพย์เทวสำนักขอพรเทพตุลาลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ทรงทรงกรุณาเชิญช่วยบำรุงรักษาอภิบาลรักษาท่านนางสาวสุดาพันธ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมตลอดถึงผู้มีเกียรติทุกท่านลูกหลานญาติมิตรให้เกษียณสุขสำราญทุกกิริยาบถทุกเมื่อเทิน พุทธ